ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 10 กรกฎาคม 2567 นะคะ รีวิวรถไถยันมาค่ะ ES 352 TPT นะคะ ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 169,000 บาทนะคะ ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ มีเล่มทะเบียนชุดโอนให้นะคะ ค่ะ ท่านไหนสนใจก็แวะเข้ามาชมมาทดลองขับที่ร้านของเราได้เลยนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ ถนนเส้นขาเข้าตัวอำเภอวังสามหมอนะคะ หากมาจากทางอุดรธานีก็จะมาผ่านกุมภวาปีศรีธาตุวังสามหมอนะคะ หากมาจากทางเส้นวาริชหรือว่าเส้นกาฬสินธุ์ค่ะ ก็เข้ามาที่ตัวอำเภอวังสามหมอก่อนผ่านออกมาจากปตท.วังสามหมอนะคะ ออกมาอีกประมาณ 2-3 กม.ค่ะ ก็ร้านเราจะอยู่ ขวามือนะคะ 169,000 บาทค่ะ มีฟรียางหน้าให้ใหม่1คู่มูลค่า 5,000 บาทนะคะ ตอนนี้ยังไม่ทันได้เปลี่ยนใส่นะ ค่ะ ระบบต่างๆก็มีทำของเหลวให้แล้วนะคะ มีจัดส่งให้ฟรีในระยะ ไม่ค่อยไกลค่ะ 100-200 กม.ที่ร้านก็จำหน่ายเงินสด อย่างเดียวนะคะ หรือลูกค้าทำเรื่องกู้ผ่านธกส.มาก็ได้ค่ะ จบหน้าร้าน จบออนไลน์ต้องวางมัดจำเช่นเดิมนะคะ จบออนไลน์ ลูกค้าก็ วิดีโอคอลดูรถกับทางร้านนะคะ หากต่อรองคุยราคากันจบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็โอนเข้ามามัดจำค่ะ ภาคเหนือภาคใต้มัดจำ 2,000 ถึง 30,000 บาทนะคะ เขตอีสานด้วยกัน ค่ะ ก็มัดจำ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะคะ ส่วนที่เหลือก็เก็บปลายทางที่บ้านวันเอารถไปส่งค่ะ ระบบก็จะเป็นแบบนี้แทบจะทุกร้านนะคะ ร้านเราขายจริงส่งจริงค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์เปิดมานานกว่า 5 ปีแล้วนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ เจ้าของเฮียกับเจ๊ขายเองค่ะ เพจร้านก็ ว.เจริญแทรกเตอร์วังสามหมอค่ะ Facebook ก็ ว.เจริญแทรกเตอร์วังสามหมอนะคะ เบอร์โทรศัพท์ก็จะลิงก์กันอยู่ มีทั้งเบอร์เก่าที่ยังไม่ได้ปิดใช้งานก็ยังติดต่อกับลูกค้าเดิมอยู่นะคะ 0880360853 ตอนนี้ใช้ เบอร์ใหม่เพิ่มเติมด้วยนะคะ จะเหมาะกับลูกค้า ที่ จะ add ไลน์ค่ะ มัน add ไลน์ได้ง่ายนะคะ 0804141669 ค่ะ ส่วนเบอร์เฮียก็ใช้เบอร์หลักเบอร์เดิมนะคะ 0850876581 เบอร์นี้ใช้มาน่าจะ10 กว่าปีแล้วนะคะ ทั้งสองเบอร์มันจะ add ไลน์ได้ง่ายค่ะ ไม่ได้ใส่ ID นะคะ ใช้ค้นหาด้วยเบอร์โทรเลยค่ะ หน้าร้านก็ 5018 SP มี 3 คันนะคะ 40DT 40SP ติดตักค่ะ Ford 6006 ค่ะ ยันมา39 แรง 36DT 36SP 47 ติดจองแล้วเมื่อวาน มีรถเกี่ยว DC 60 ค่ะ มียันมา35 คันนี้ แล้วมีอะไร B 2140 ค่ะ มี M 5000 2 คันค่ะ ตรงนี้เป็นแปลงสำรองนะคะ เอาไว้ให้ลูกค้ามา ทดลองไถ แล้วก็เอาไว้รีวิวรถนะคะ ค่ะ สติกเกอร์ร้านนะคะ 0804141669 ค่ะ 0850876581 นะคะ ยางหน้าเราจะเปลี่ยนให้ใหม่1คู่นะคะ ส่วนยางหลังฝั่งซ้าย 95% ค่ะ ไฟท้ายค่ะ ชุดท้ายนี่โซ่ซ้ายขวาแขนกลางแขนซ้ายแขนขวานี่ลูกน้องเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ มีตัวลากสาลี่ให้ค่ะ ผาน2 4 6ผาน6ใบ มีแหว่งนะคะ มีแหว่ง อันนี้ขายไปตามนี้เลยนะ ยางหลังฝั่งขวานะคะ มีแตกลายงาค่ะ เครื่องยนต์3สูบนะคะ เบาะเป็นเบาะหุ้มให้ใหม่นะคะ หนังหนาๆค่ะ เบาะหุ้มให้ใหม่ ค่ะ ตัวเครื่องไม่อายนะคะ ตัวเครื่องไม่อายค่ะ พอดีน้ำมันมันจะกระเด็นนะคะ ก็เลยไม่ได้ส่องใกล้นะ ค่ะ ระบบหม้อน้ำปกติค่ะ ใส่แบตใหม่ให้1ลูกนะคะ ใส่แบตใหม่ให้1ลูก ค่ะดูพวก
รอแน่นเช็คแล้ว โควิดแน่นเปลี่ยนแล้ว
ค่ะโฟวินแน่นนะคะ แล้วก็ชุดล้อแน่นดีนะคะ
ตัวนี้ต้องเปลี่ยน
พวกลูกหมากลูกปืนค่ะ ลูกน้อง เก็บเปลี่ยนให้แล้วนะคะ พวก PTO ด้านหลัง ไฟมันได้ต่อไหม ค่ะ รอบก็จะมีรอบช้ารอบเร็วนะคะ PTO ค่ะ ปั่นทำงานได้ปกติค่ะ
ไฟท้าย ติด ไฟหน้า
ค่ะ ฝาก1คันนะคะ ฝาก1คันค่ะสำหรับยันมา35แรงค่ะ EF 352 TPT ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวน เล่มทะเบียนชุดโอนให้ครบนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าร้านกันต่อค่ะ ค่ะ ระบบไฮดรอลิกดันหน้าแล้วก็หางหลังก็ขึ้นลงปกตินะคะ อันนี้ไม่ได้ปรับหางค่ะ ไม่ได้หมุนตัวโซ่นะคะ ค่ะ หน้าร้านก็ไม่ห่างกันมากนะคะ ไม่มั่นใจว่าถึง 20 เมตรหรือเปล่าเนาะค่ะ กับตรงนี้ค่ะ ค่ะ L4018 เป็นตัว SP จดทะเบียนปี 64 นะคะ ตัวรถชุดตักถังถ่วงค่ะ 399,000 บาทนะคะ ปรับลดลงมาจากปกติ 419,000 บาทนะคะ รถไถ B2140 ค่ะ ตัวรถใบดัน แล้วเอ้ยไม่ใช่ ตัวรถแล้วก็ตัวโรตารี่นะคะ ตัวรถแล้วก็ตัวโรตารี่ค่ะ เป็นของใหม่ PPK นะคะ 159,000 บาทค่ะ ตัวรถแล้วก็โรตารี่ใหม่นะคะ B2140 159,000 บาทค่ะ Ford 6006 ตัวรถใบดัน ผานพวนนะคะ เก็บทำสีไว้ให้นะคะ 255,000 บาทค่ะ M5000 SU ตัวรถใบดันผานพวน 269,000 บาทค่ะ คูโบต้า MU 5501 ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ 449,000 บาทค่ะ MU 5501 ปี 62 ตัวรถใบดันผานพวนสีเดิมทั้งคันนะคะ 479,000 บาทค่ะ M5000 SU ตัวรถใบดันผานพวน 255,000 บาท L4018DT ตัวรถใบดันผานพวน 339,000 บาท L5018SP ตัวรถใบดันผานพวนใหม่ ตราเพชรใบ 24 นิ้ว 495,000 บาท ปี 65 L3608DT เสากลมนะคะ ตัวรถใบดันผานพวน 259,000 บาท ปกติ 269,000 บาทค่ะ 2 ชิ้นหน้าหลัง L3608SP ปกติ 295,000 บาท ปรับลดลงมา 289,000 บาท อุปกรณ์หน้าหลังค่ะ ตัว SP เสาเหลี่ยม L5018SP ตัวรถใบดันผานพวนปี 63 449,000 บาทค่ะ คูโบต้า L5018SP ปี 65 ตัวรถใบดันดินผานพวน 565,000 บาท ปรับลดลงมา 550,000 บาทนะคะ ปกติ 565,000 บาท ปรับลดลงมาเหลือ 550,000 บาท ส่วนลดไปแล้ว 15,000 บาทนะคะ ตัวขุดมันค่ะของ DCK นะคะ ตัว ขุดมัน DCK แบบปรับได้นะคะ ตัวเหล็กมาตรฐานค่ะ ใบผาน 22 นิ้ว ใส่รถไถรุ่น L ค่ะ ใส่ได้ทุกยี่ห้อนะคะ ตัวขุดมันของช่างโยใบผานขุด 20 นิ้วนะคะ ตัวเหล็กมาตรฐานแต่ว่าตัวสันเขาจะได้เป็นสันใหญ่ค่ะ 13,500 บาท แล้วก็จะสูงกว่า DCK นิดนึงค่ะ ผานพวนตาเพชรใบ 24 นิ้ว 36,500 บาท ใบ 22 นิ้ว 29,500 บาทค่ะ ริปเปอร์ค่ะ ริปเปอร์โครงยาว 2 เมตร 4 ขานะคะ เหล็กหนาเหมือนกันค่ะ 19,900 บาทค่ะ ค่าสปริง 12,500 บาท ยกล่องของ DCK ค่ะ โครงยาว 1 เมตร 85 ใบผาน 22 นิ้ว แบบขายาวใส่คูโบต้ารุ่น L นะคะ 18,500 บาทค่ะ ถังปุ๋ย 9,900 ค่ะ ยกล่องเหล็กมาตรฐานโครงยาว 1 เมตร 60 เซน ใบผาน 22 นิ้ว 17,500 บาทค่ะ ริปเปอร์โครงยาว 1 เมตร 80 เซน 4 ขานะคะ 17,500 บาทค่ะ อันนี้รถไถของเราก็จะติดสติกเกอร์ที่ร้านแทบจะทุกคันนะคะ ไม่ว่าจะรถที่ขายออกไปแล้วหรือว่ารถรอขายค่ะ ก็จะติดให้ทุกคันนะคะ กับอุปกรณ์ต่างๆค่ะ เมื่อวานก็มีลูกค้าจาก บ้านจำปีนะคะ ตำบลจำปีศรีธาตุค่ะ มาจองตัว L4018DT นะคะ ตัวรถใบดันดินผานพวนค่ะ รถเก็บสภาพทำสีนะคะ แต่ว่าเป็นสติกเกอร์ SP ค่ะ แต่ว่าเขาเป็นเสากลมเขาจะเป็นตัว DT นะคะ คันนี้ 359,000 บาทค่ะ ยางหน้าหลังก็ 75% ค่ะ ก็มีแถมหน้ากากกันชนด้านหน้า แถมท่อไอเสียค่ะ ชุดไฟส่องสว่างด้านท้ายนะคะ ตรงนี้ก็กราบขอบพระคุณ คุณพ่อจากจำปีมากๆนะคะ ยันมา EF 393T ตัวนี้เก็บเช็ครายละเอียดรออะไหล่อยู่นะคะ พวกยางรถไถ พวกหลังคา พวกอะไหล่รถไถ คูโบต้ายันมาแบตเตอรี่น้ำมันเครื่อง น้ำมันไฮนะคะ อะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆค่ะ โรตารี่ตาเพชร1เมตร85เซน 55,500 ค่ะ มือสองตาช้างก็ 39,000 25,000 จนถึง 39,000 นะคะล็อตนี้เหลือเท่านี้นะคะ เพราะว่าคนทำนาจะเสร็จแล้วเนาะ ตัวตัดหญ้าจะลงมาเพิ่มเติมตอนเที่ยงนี้นะคะ1เมตร40เซน27,500 บาทค่ะ1เมตร20เซน25,500 บาทค่ะของตราเพชรนะคะสินค้าดีมีมาตรฐานนะคะพร้อมเพลาปั่นมาให้ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเป็นตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์ตราเพชรประจำจังหวัดอุดรธานีนะคะท่านไหนหาสินค้าตัวไหนของตราเพชรอยู่ก็ ทักเข้ามาสอบถามเราได้นะคะ หน้าร้านก็จะประมาณนี้ค่ะกับสวัสดีFC ใหม่แล้วก็ FC เก่าของเราด้วยนะคะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะช่วงนี้เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดนะคะ อย่างเด็กๆก็จะเป็นไข้เป็นหวัดกันเยอะนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็อะไร โรคไข้เลือดออกนะคะยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ไปหน้าร้านค่ะ